เมื่อเราอ่านวันเดือนปีหมดแล้ว ก็นำรูปองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจนั้นไปใส่กรอบ บูชาไว้บนหิ้งต่อไปได้ ก็เชิญท่านรีบไปบูชาด่วน เพราะมีจำนวนจำกัดทางวัดพระธาตุดอยคำนั้นสร้างน้อยมาก ก็ขอเชิญทุกท่านที่ได้มาถึงแล้ว รีบ บูชาไปตีฝาไว้ เมื่อเราอ่านวันเดือนปีหมดแล้ว ก็นำรูปองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจนั้นไปใส่กรอบ บูชาไว้บนหิ้งต่อไปได้
ข้าพเจ้าจะสำเร็จได้ ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้ว ดอกไม้ดอกมะลิและขนมต่างๆเราจะให้ท่านกิน
ราชการครูเกษียณ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลาย ได้โปรดข้าพเจ้าและครอบครัวมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้ว เพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเอง แล้วก็ขอพรจากท่าน
วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ นอกจากนั้นทางวัดพระธาตุดอยคำ ก็ยังได้